รีวิวเครื่องเล่นเทป ซี ดี นะฮะ แล้วก็วิทยุนะตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับ Sony นะครับ โมเดล CFD-S สองห้าศูนย์ ตัวนี้ตัวใหญ่เสียงแน่นมากนะครับ ตำหนิก็มีรอยบุบนิดหน่อยนะฮะ เครื่องนี้ไม่ได้มีรีโมทให้นะครับ ไม่มีรีโมทมานะครับ เครื่องมันไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ นะฮะมีรางฐานด้านล่าง อันนี้ไม่ได้รองให้ไม่มีฐานนะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอสภาพสวยนะ ตัวนี้เครื่องใหญ่นะฮะ มีสายไฟแถมให้นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับ มีรอยบ้างนะครับ ตามกาลเวลานะฮะ สินค้ามือสองนะครับ งดดราม่ากันไปนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบ ซี ดี ก่อนเลยนะครับ ซี ดี รองรับ Audio Disc นะฮะ ไม่รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ อ่านแผ่นลายนี้ไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่นะ ตามสไตล์ Sony ฮะ หัวอ่านถ้าแผ่นมีรอยมากก็ไม่ค่อยอ่านนะครับ ไม่เหมือนพวก Panasonic พวกอะไรแต่อ่านปกตินะฮะ อ่านช้าอ่านเร็วแค่นั้นเองนะครับ ส่วนเครื่องนี้อ่านแผ่นปกตินะฮะ ซี ดี Audio Disc นะครับ ไม่รองรับ เอ็ม พี สาม นะฮะ มีเมกะเบสนะฮะ ตอนนี้เสียงดีมากนะครับ สามารถเลือกเพลงได้ตามตัวหนังสือนี้ได้เลยนะฮะ ทุกอย่างใช้งานได้หมด เดี๋ยวทดสอบแบบอัดนะฮะ แต่ผมทดสอบอัดจาก ซี ดี ลงเทปนะครับ กด record ตรงนี้แล้วนะ เสียงแน่นมากนะฮะ นะฮะ กด next ได้เลยนะครับ ซี ดี อ่านปกตินะผมไม่สามารถเปิดเต็มเพลงได้ฮะ ติดลิขสิทธิ์นะครับ ขอผ่านไปทีละเพลงทีละเพลงนะ ฝั่งนี้ฟังก์ชัน ซี ดี นะครับ พวก Replace พวก Re-all นะฮะ ขอนะฮะ ขอฟังระบบเทปนะฮะ ตัวแรก ซี ดี นะครับ สองนี้วิทยุนะครับ สามนี้เป็นเทปนะครับ ส่วนตัวนี้ฟังก์ชันตั้ง sleep นะครับ นี่ฮะ sleep นะฮะ ทดสอบฟังเทปนะครับ ที่อัดจาก ซี ดี เมื่อกี้นะครับ นี่ฮะ เสียงชัดแจ๋วนะครับ เทปใส่พานใหม่นะ เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานยาวๆไปนะฮะ หูหิ้วสภาพสวยสภาพดีนะตอนนี้ เสียงดีมากครับ ถ้าชอบฟังเสียงเพลงดีๆ ก็ตัวนี้แนะนำฮะ เสียงดีมากนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบ ปุ่มทุกปุ่มใช้งานได้หมดนะครับ ทุกฟังก์ชันนะครับ ทดสอบฟังระบบวิทยุ วิทยุถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดบ้านเรานะฮะ สามารถเมมได้เลยถึงสิบคลื่นนะฮะ
พี่ฟังอยู่นะนั่งคิดอยู่นานจนพี่เหลือ
เมมได้หมดเลยนะครับ
ข้าจะฟ้องน้าข้า
เนี่ยที่ผมเมมไว้นะครับ
ฮกเกี้ยนเนี่ยจะมาแก้เคล็ดอะไรได้ไหมพี่แก้แก้
นี่ครับ ผมทดสอบระบบอัดจากวิทยุนะครับลงเทปนะครับ
แก้เคล็ดโควิดได้ไหม
กด record เลยนะฮะ
ไม่รู้อ่ะเออไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลย
ใช่คือก็คิดคิดกันหัวแตกเลยเฮ้ยมันชาฮกเกี้ยนเนี่ยมันโอเคมันไม้มงคลไม้ดัดก็จริงแต่ว่าเอ๊ะมันเอามาใช้อะไรไม่เพราะปกติมันเป็นเรื่องปกติ
ทดสอบฟังที่อัดจากวิทยุนะครับ
เฮ้ยมัน
นะฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ชาฮกเกี้ยนเนี่ยมันโอเคมันไม้มงคลไม้ดัดก็จริงแต่ว่าเอ๊ะมันเอามาใช้อะไรไม่เพราะปกติมันเป็น
โอเคนะเดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปเต็มๆนะฮะ เทปสายพานใหม่นะก็หน้าก็หลังได้ปกติไม่มีหย่อนยานนะครับ เสียงดีมาก เบสออกเป็นลูกๆเลยนะ อันนี้ off mega bass นะ นี่เบสนะฮะ อันนี้ off mega bass อันนี้เปิด mega bass เสียงเบสมาเต็มๆเลยนะครับ
男なんて男なんてかわいいスズメ。その気になって惚れたけど、
หูฟังเสียบออกปกตินะครับ
こんないい女捨てちゃってどこかの誰かと膝枕。
โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ